มันไม่สงบเต็มที่หรอกมันไม่ถึงอัปัญนาจนกระทั่งไม่ไดิ้นอะไรเลยขอให้ทำความสงบอยู่ในใจแห่งเดียวมันจึงจะฟังแเทศึงจะได้ค่อยได้ความพุทธศาสนานี่สอนถึงใจไม่ได้สอนถึงในใคนอื่นเลรสินสมาธิปัญญาก็าสอนใจนั่นแหละวิราิีึงงดเว้น จากโทษนะะั้นเรียกว่าศินสมาธิคือสำรวมใจมันก็อันเดียวกันนัเนี่ยส่วนปัญญาเกิดจากการสำรวมมันสำรวมอยู่เต็มที่แล้วเมื่อจิตสำรวมเต็มที่แล้วมันมีลัทมีเปงอไปจึงสว่างพ้งางออกไปมันตัวปัญญามันเกิดจากสมาธิถ้าหากไม่มีสมาธิ มันไม่เด้งเสียงมันไม่เด้งก็สมีมันออกไปนอกๆคือมัน,นมเศร้าหมองไปเห็นสิ่งต่างๆไปคิดนึกถึงเรื่องต่างๆให้เศร้าหมองให้มัวหมองในใจให้กุ้มใจให้เดือดร้อนถ้าไม่ทันคนสงบเด่นเห็นอาจารสนานี่สอนถึงใจทั้งนั้น กรรมฐานท่านทำไมยังสอนทั้งใจก็สอนทั้งใจแล้วสิพุทธศาสนาก็ยังสอนท่านใจไม่ใช่แต่กรรมฐานอย่างเดียวพุทธศาสนาทั้งหมดสอนท่านใจอันเดียวมันต้องมีจุดสําคัญอันหนึ่งไว้เรานับถือพุทธศาสนาให้เห็นจุดตรงกลางอันตรงไนตรงกลางตรง,ตรงนั่นแะตรงใจนั่นแหละ มันออกไปจากจุดอันนั้นแหละเหมือนกันกับว่าเราจะทาการทํางานอะไรต้องมีความประสงค์อันนึงมุ่งหมายอันหนึ่งยังค่อยทํายังค่อยเป็นหลักฐานมั่นคงไปได้อย่างค่าศึกเราเตียวกว่าเรามาไปจนค่าศึกเดี๋ยวนี้้องต่อสู้กับค่าศึกของเรา ที่มันลุมล้อมตปจนนั้อยู่ทุกเมื่อันตั้งตัวไม่ติดเห็นั้นจึงทำหลักให้มันคือตัวสมาธิสมาธิคือแปลว่าจิตเป็นหนึ่งแนวเป็นอารมณ์อันเดียวอารมณ์อันเดียวในที่นี้คำเรียกว่าสมาธิจะพิจารณาอะไรก็เอาให้มัน สู่อารมณ์มันเดียวเราเป็นสมาธิทั้งนั้นแม้มันแยกออกไปน่ารมณัก่าอย่างเราพิจารณากายกตาพิจารณากายนั่นน่ะแยกแยกกายนั้นออกไปเป็นถาดสี่น้ำไฟลมแยกแยกออกไปตั้งแต่อาการสารที่สองนี่กระทั่งเป็นธาตุสีน้ไปเรียกว่าอารมณ์อันเดียว คือมันอยู่ในกายมไม่ออกจากนอกกายมันต้องตั้งหลักตรนตันอย่างนี้เรียกว่าสมาธิท่านพูดทั้งเรื่องพองมาเปรียบมันกับสงครามเราไปจนต่อสู้เวนี้เรียกว่าสงครามพูดเองฆ่าจึก อการทำสงคารามมันสมัยโบราณท่านเรียกว่ามีค่ายคูประตูหอลรลบทอบขันบริบูณทุกสิ่งทุกประการค่ายคูนั้นหมายความว่ามีกำแพงอันหนึ่งชั้นต่อไปเรียกว่าคูน้ำคูน้ำกับากุ้งกว่าวต้นควนในลาวสี่ห่าวาเรียคูน้ำแล้วก็มีอีกไอเป็นถนน อันนั้นไม,ไม่ไม่ได้สูงคูนะคูเที้ย,ยแล้วก็มีอีกคูน้าอีกตอนหนึ่งก็ไม่ไม่ใหญ่เท่านี้หรอกไม่ใหญ่เท่าอดเดิมนี้เรียกว่า่ห้คูประตูในประตูนั้นอย่างประตูชุมพลที่เราเห็นอยู่โคราชแต่เขาทำลายหมดแล้วเพื่อก็ทำวงล้อมรอบคงว่างออกไปประตูนะ มีกำแพงล้อมรอบเวลาข้าศึกสัตรูเข้ามามันต้องพวกอยู่ในกำแพงจะต,ต่อสู้ก็มันต้องขึ้นบนกำแพงบนกำแพงเป็นช่องเล็กๆขึ้นบนกำแพงยิงปืนไปใส่พวกข้าศึกข้าศึกกึ่งจะ ข้ามาถึงกำแพงนั้นมันต้องข้ามคูสองแห่งข้ามคันน้ำไอ้คูตามสองแห่งแล้วก็คันคูัหนึ่งปูจะมาถึงกำแพงใหญ่เขาก็ยิงกันตรงนั้นปวที่ข้าวเสือเทียมมาถึงกำแพงมันต้องสนุกยิงแล้วแ้วพวกยิงมันไม่มีไม่หวังที่จะยิงถูกหรอกถูกมันพวกอยู่ภายในอันนี้เนี่ยว,วาค้ายคูประตูหอรบในสมัยโบราณ ท่านทําอย่างนั้นเมื่อมีใครปูดประตูของรถครบรีบูรณอย่างนั้นแล้วยากนักขึ่งค้าสึกจะบุกไม่แตกสลายเพราะเหตุใดเมื่อออกไปจนข่าสึกนั้นจะต้องสะสมกำลังเพียงพอใช่ไหอยู่ภายในกำลังเทียงพอถ้าแก้วทหารเนี่ยตับทั้งศาสวา สบาย็นอาดครบิบูรณ์แล้วออกต่อสู้คืดออกนอกกำแพงต่อสู้ขาสุดปัญหาก็ากำลังแล้วอ่อนกำลังแล้วน้อยกราบกําแพงปิดประตูไว้ค่ายคูประตูขอเรบรักษาไว้ให้ดีอย่างนี้เรียกว่าหาสึกทำลายไม่ได้ท่านอุปมาเปรียบอย่างนั้นเพราะที่เรา ไปจนค่าศึกคือทำสมาธิให้แน่วแน่ทำสมาธิให้เป็นหลักปักให้มันมัน่นเรียกว่ามีคลายปูกระดูกหัวลบถ้าหากว่ามีกำลังเพี่ยงพองล้ยังค่อยต่อสู้กับะจทกิเลสต่างๆอย่างผมล้องโก้ผมตโกธขึ้นมามานอาทิตย์ทีโกขึ้นมา แล้วก็จนต่อสู้ต่สู้ด้วยอาการยังไงสู้ด้วยอาการที่พิจารณาอย่างมันโลภโลภไปทําไมได้อะไรมามันได้มันความโลภมันไม่พอความอยากได้ไม่พอขันอยากได้ไม่พอนั้นได้มาทําไมได้มาเกิดมาเลี้ยงร่างกายร่างกายนี้มัเลี้ยงไแล้วมันจะเป็นอะไรต่อไปมัอยากต้องตายต้องแตกต้องตายสลาย ายเป็นอะไรเป็นดินน้ำไปลมเราได้มาได้มาได้ได,ดินน้ำไปลมมาประสานเรื่องอันนี้แหละไม่ให้มันแตกไม่ให้สลายก็เอาดินน้ำไปลมเอามาบำรุงดินลงอันนี้มันจะแตกสลายถ้าเก่าก็เป็นดินน้ำไปลมื่าเก่าก่อน,นบำรุงก็เป็นดินน้ำไปลมอันนี้ก็ตัวดินน้ำไปลมนั่นจะไม่เฉียมันโกรธอล่าารนี่ มันโกรธอะไรโกรธคนนั้นคนนี้สิ่งที่ไม่ชอบไม่พอใจคนนั้นก็เขจะต้องแตกต้องสลายต้องตายแล้วก็ต้องแตกต้องสายต้องสลาย,ลายมันเลยไมไม่มีอะไรกันจะโกรธที่เคยโกรธไม่มีอะไรมันก็มันก็ปล่อยวางไม่เห็นมีหลักฐานอะไรไม่เห็นมีของมันคลงอะไรของนี้จังทุกขังหน้าตาทั้งวมด มันโกรธมันก็ต้องตายคนนั้นก็ต้องตายเหมือนกันจะเรามันหลงหลงงม,มามาะมาามันก็เหมือนกันอันนั้นเรียกว่าต่อสู้กิเลสต่างๆเมื่อต่อสู้กิเลสต่างๆอันที่มันก็เลิบทำให้จิตเราุ้งเค้ียดสงสัยไปโดยประการต่างๆ มันสงบลงไปได้ถ้างับสงบลงไปได้ด้วยใจตั้งมั่นเป็นสมาธิถ้าใจไม่ตั้งมั่นเป็นสมาธิก็เลยตระเกงเวิดเปิดไปไมาอยู่คงที่จิตใจนะก็เกริุ่งซุ่นซ่านต่อไปอันนั้นเรียกว่าแพ้เขาเหตุน,นั้นแพ้มาแพ้เราต้องเข้ามา สู่พระนครคือตัวสมาธิแบบนี้เนี่ยโบราณท่านบอกว่าอ้ประจนโลคขาสึกัต้องมีที่ตั้งให้มันคือกำแพงรักษาประตูให้มันเมื่อนี้กำลังมันล้งค่อยออกต่อสู้ต่อไปถ้าคนใด ปฏิบัติฝึกหัดสมาธิให้มั่นคงถาวรและไม่ต้องเกี่ยวเนื่องถึงเรื่องรูปเือนะไม่ต้องอยากได้นู่นอยากแั้นนี่อยากเป็นนู่นเป็นนี่อันนั้นในตัวกิเลสเกิดขึ้นมาแล้วอันนั้นไม่ไม่ตั้งมัน่นยังไงจะตั้งมันลงให้แน่แน,แน่วแน่ให้เอาให้ตั้งมันให้แน่วแน่ให้เต็มที่สียก่อนแล้วมันยังค่อยไปเองมันนีค่อยเกิดเองเรา คือจิตใจอันหนึง่งจิตอันหนึง่งที่อาจามาพูดจิตคือผู้คิดคู้นึกมันออกไปจากใจใจนั้นมันไม่คิดไม่นึกมันมีความรู้สึกเฉยเฉยรู้สึกตัวเฉยเฉยแต่ไม่คิดไม่นึกเราไปส่งสายตามจิตที่มันคิดมันนึกไม่มีที่จินถุกเหตุนั้นนีงว่าให้ย้อนกลับคือมหาใจ คือตัวกลางกลางวางทิดเฉยอ,อยู่ไม่คิดไม่นึกแล้วก็สงบได้สงบชั่วคราวเก่าในขณะที่เรากลับปาหาตัวกลางกลางมันสงบชั่วคราวมันไม่สงบเต็มที่ถ้าอยากจะสงบเต็มที่ต้องออกต่อสู้อย่างที่ที่ไปก่ันคือจิตที่มันคิดไมนนึกพิจารณา เห็นอ้นินีกอยงทุกครั้งนกตา,าเห็นสภาวะลงสภาพตามเป็นจริงแล้วหมดลาภภาพแล้วเข้ามาอยู่คงที่มาอยู่ที่เตือตัวใจเป็นกลางนะเดี๋ยวนี้เราทำเรายังไปจนต่อสู้อยู่ยังไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เราต้องหาต่างอยู่เสมอ ให้เข้าถึงตัวกลางอยู่เสมอเสมอที่จะเอาช,ชนะได้ก็เอาตรงนี้แหละตัวกลางนั่นถ้าหากจะรู้เห็นอยากจะรู้เห็นตัวกลางถ้าไม่รู้เห็นตัวกลางก็ไม่ไม่ทราบว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนกันชน,นะแล้วก็ไม่ทราบว่าจะไปไว้ตรงไหนกันถ้าอยากจะเห็นตัวกลาง อาจจะมาอธิบายให้ฟังอย่างใกล้ๆอย่างตื้นๆนี่แหละแล้วก้านลมหายใจจะพักหนึ่งเข้าที่ลมหายใจกั้นลมหายใจเนะี่ยมันอยู่นานไม่ได้หรอกอันลมหายใจนะั่นน่ะมันกก้านพุดบลงไปหยุดนิ่งเลยไม่มีชิดไม่มีส่งส่งหน้าส่งหลังไม่มีมทั้งนั้นอนะ่ะอยู่เฉย แต่ว่าคามรู้สึกก็มีอยู่รู้สึกว่าเฉยๆจะมีอยู่อันนั้นคือตรงกลางเมื่อคิดนึกมันก็ส่งออกไปจากนั้นนะ่ะคือตัวจิตนะ่ะจะไปตามมันห้ตามจิตตามนั่นคือว่าตามจิตนะ่ะคือเหมือนกับคนตามรอยงวรอยไฟนะ่ยรอยเท่าคนนะินเป็นต้น มันต้องสะกดเอาตรงนี้เองมันตรงใจเป็นกลางนี่เองจึงจะเห็นตัวจิตตามเชื่อเชื่อหมายความนึงตามลอยไม่เห็นตัวนั้ก็ตามไปเห็นแต่ลอยยังตามไปครั้งเมื่อสะกดเอาอตรงนี้อ่ะมันตรงที่เป็นกลางกลางนี่ไม่ต้องไปตามมันเพื่อเห็นตัวเลยกันถ้าเห็นตัวแล้แลวแว่ะนี่ มันคิดแล้วค่ะนี่มันคิดมันนึกมันส่งมันใส่มันวุ่นมันวายสารพัดทุกอย่างเข็นตัวมันแล้วค่ะมันออกไปจากนี้คิดนึกส่งใส่วุ่นวายสารพัดทุกอย่างมันก็ออกไปจากตัวนี้ต่างหากไม่ต้องไปตามนะถ้ากดเข้ามานี่เลยอยู่ตรงที่เอาแค่กล้ไอย่างนี้แหละหัดถ้ามันชำนี่ชำนานหัดใหมันคล่องแคล่วไม่ใช่หัดวันเดียวแล้วเป็น สองวันสามาันจะเป็นเท่านั้นไม่ไม่ใช่ฮัดจนจำนี้ํำนานตั้งกี่ปีกี่ปีก็สุดแล้วเลยเรามาํำระตรงนี้แหละเรื่องจิตแห่งเดียวตรงนี้แหละกี่ปีกี่ปีมันก็จบจำระตรงนี้แหละไม่ต้องไปจำระที่อื่นดังมาจึงว่าของเก่าไม่ใช่เอาของใหม่ของอื่นทั้งหมด ลึกของภายในทั้งหมดของภายนอกทั้งหมดของเก่าทั้งนั้นเขาต้องใจเจ้าดนเทศสนาของเก่าคิดคิดดูสิอันมันคิดมันนึกมันคิดไปอะไรมันไปไหนการไปแนวเก่าน kh ั man, freak, man, man, main, livre, man, eme, man, ่นแหละเรื่องเก่านั่นแหละคิดกับลูกกับหลานคิดกับการทํางานคิดกับบ้านกับเรือคิดสงสัยกับหมูกกับเพื่อนคิดกับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ คิดของเกานะ่าเนี่ยคิดไปแล้วก็ลืมมาที่เกา่ามาที่หลังก็ของเก่านั่นแหละเราชำระก,ก็ชำระของเก่านี่แหละไม่ชำระอื่นใส่ยัว่าทำหลักทำมันมันคือว่าตัวผู้รู้ผู้ที่เป็นกลางๆน่นะทุรู้ผู้รู้อยู่นั่นแะให้มันมั่นให้เป็นหลักไว้แล้วจึงตั้งใจชำระ แล้วของเรานี่มันค่อยหายค่อยจางไปเองไม่ใช่ทาวันนี้เราแล้ว,ลวพรุ่งนี้ไม่ต้องทําอีกอย่างนั้นไม่ได้แล้วผู้ที่ตังกุมาจริยังกัตตานจริยังที่ท่านพูดนะจิตอื่นแล,แ,ลแ,ลแล้วไม่ต้องทําอีกแล้วทําหมดแล้วทําจิตเ็จตุรลแล้วไม่ต้องทําอีกอันนั้นเป็นคนขี้เกียจตอบชอบใจเหล้วเกินนะนะความเป็นจริงท่านผู้อิเศษ ท่านไม่ได้ประมาทจะเป็นยิ่งนอนใจได้อย่างไงเมื่อเห็นแล้วยิ่งชัดเจนยิ่งรู้แจง้งเห็นจริงแล้วยิ่งขยันหมั่นเพียรยิ่งไม่คีดเกลยียดคิดฆ่าเนมือฟังท่านพูดง่ายเหลือเกินเลยสังเกตว่าคนที่ฟนงไม่ต้องทำอะไระกิจกี่ผมว่ละทิ้งหมดไม่ต้องเอาอะไรหมดชอบอย่างนั้นใครก็ชอบทุกคน ลองคิดดูไม่ทําจะทําอะไรข่าวนี้อยู่เฉยๆอย่างสมมติว่าได้สําเร็จมาหมดนี้ผ่านแล้วไม่ทําอะไรทั้งหมดจะไปอยู่ไงแล้วกันลองคิดดูการยืนการเดินนั่งนอนไม่ใช่ทาเลยไม่ใช่การกระทำเลยโมไม่คิดไม่นึกาก,การที่ไม่คิดไม่นึกมันจะเป็นได้อย่างไงคนเรามันเป็นไปไม่ได้ท่านคิดท่านนึกท่าน พิจารณาธรรมะของท่านต่างหากมันไม่เหมือนวุธิชดธรรมดาคิดเป็นธรรมนึกเป็นธรรมและมันลงที่สุดถึงอนิจจังทุกขงังนาตามันหมดทนทางมันมันถึงที่สุดแล้วก็หมดทนทางมันเห็นที่สุดไม่เห็นที่ที่หมดที่จิตมีพุทธศาสนาสอนอย่างนี้ อันนี้นที่าอาตมาอธิบายเอาเท่านี้แหละอัดสมาธิเรียกว่าอัดทำสมาธิภาวนาจะนั่งพับเพียบก็ได้หรือนั่งน้อก็ได้แต่ทางถนัดที่สุดคือว่านั่งสมาธิพัดสมาธิดีกว่าเมื่อนั่งสมาธิเราต้องกําหนดเอาอันใดอันหนึ่งเป็นอารมณ์ เจ้าพุโทโธก็ถนัดใจพุโทโธก็เอาถนัดอนาปาสตติก็เอาถนัดยุบหนอป้องหนอก็เอาหรือสัมาสัหาังก็เอาอันใดหนึ่งให้เป็นอารมณ์ให้เป็นปริกรรมคำว่าปริกรรมในที่นี้นั้นให้นึกอยู่เสมอให้นึกให้อารมณ์ให้อยู่กับอารมณ์มาเดียวอย่างว่าอนาปาสตติ ไม่ใช่แต่หน้าปาคือลมหายใจเขาออกนะให้จิตแน่วอยู่ในลมมันนะ่ะเอาจิตพร้อมจิตพร้อมในขณะลมหายใจเขาออกหายใจออกหายใจเข้าให้อยู่เฉพาะนั่นนะ่ะที่ท่านว่าไว้หายใจสั้นหายใจยาวอะไรต่างๆมันยืดยาวไม่ต้องเอาหรอกนะั้นเอาเฉพาะนี่แหละลมหายใจอะไรให้หายใจเขา้าจะยออกเฉพาะตรงสายจมะบอกเท่านะะเห็นอยู่นั่นนะ่ะหายใจเข้ามาหายออก หายใจออกหายใจเข้ามนก็ตายมนุษย์ถึงความตายอนาคตจะตีลงถึงความตายเลย,ยทันมันตายไปไหนแล้วตายนี่ก็หมดเรื่องสังขารร่างกายหมดไม่รู้สึกอะไรมิจะลมมท่านะั่นอะลมนั่นก็หายไปในเวลามันเป็นสมาธิจริงอาจจังลมนั่นก็หายหมดไม่รู้สึกตัวหนึ่ง พิจารณาลมหายใจเขาออ้าเป็นนี้พิจารณาเห็นผู้ตายอะไรมันตายมันตา,ตายเป็นอะไรกายนี่มันของแตกของตายเดีย๋ยวนี้มันก็ตีงตัวได้อยู่กระดูกกระดิกได้อยู่มีลมหายใจเขาออ้าเข้าแล้วมันหายใจออกมันก็ดับสูญไปมันก็เย็นมันก็ ไม่พบบวมขึ้นมาไม่อืดขึ้นมาี๋ยวมันก็เปลือยเน่าไปแลลายไปมันก็ไปกินดินเน่าไปลงพุงเต่ามันเกิดมันเกิดไมาจากไนหรอมันก็มาจากดินเน่าไปลงพุ่งเต่าเลยหมดที่อนาปาสติเลยหมดด้วยพิจารณาเลยเป็นเป็นธรรมไปอิกมันเข้าถึงธรรมแล้วคมันจะสงบเข้าถึงธรรมแล้ว อยู่นิ่งเฉยที่ต้องทำอย่างการว่าอันนั้นดีอันนี้ดีเท่ากันนั่นแหละไม่มีพิเศษอะไรกันหรอกขุโดโถดีหรือว่าอานาปารติยังถูกนิสัยหรือม่ามานาณติยังถูกนิสัยอะไรต่างๆอสุภากรรมฐานยังถูกนิสัยไปหามัวแต่คนคัวหายถูกนิสัยของตน แล้ใไม่ถูกสักทีพิจนานะรณาปาสิทีลวมดเรื่อง,ข,องขา,า,ากกว่าฐานองวงลงความตายแล้วมดเท่านั้นเนี่ยาาากรรมฐานทั้งวงหมดอยู่ที่ความตายพอลงความตายมันปล่อยวางมดมันก็ว่างเปล่ามันก็ลงถึงหลักอันที่พูดตะกี้นว่าเข้าถึงควมเป็นกลาง คิดก็นิ่งเนี่ยเป็นสมาธิอันนี้เรียกว่าหัดสมาธิเาถามไปเลย